ศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ลงโกดังเนี่ย ลงก่อน
ลงนี่นะ
แยกเซ่
เดี๋ยว นี่กำลังแยกกำลังแยก ตรงนี้มีปืนไม่หว่าโอ้ยมีคนหนึ่งคนเห็นอยู่ในแมป
นี่เป็นคน
ได้ปืนแล้ว
โหแย่แล้วกูปืน
เท้าขึ้นเธอ
ตรงเขาใช่ไหม
ใช่
ไหนวะ มันอยู่ข้างบนหรือเปล่าเอานี่ไง เฮ้ยตรงเธอตรงเธอ มีคนปล่อยโฮเมอร์ใช่ไหม
ใช่
เอาไอ้นี่ไม่ตาย โห อาวุธมีอยู่แค่นี้ข้างบน เอ้ากระสุนหมด มันมีกระสุนไหมเนี่ยตัวเนี้ย อ๋อมีแต่ปืน สบายแล้วกู
แสดงว่ามีอีกเลย
ฮะ
คนละตี้เหรอ
ไม่แน่ใจ แต่การคาดเดาอาจจะใช่ก็ได้ ข้างบนนี้มีของไหมวะมันมีคนอีกไหมเนี่ยทำไมความรู้สึกมันจะมีอีก
เขาเห็นแค่สองแต่เขาเห็นแค่สองตัว
มันลงแยกกันเหรอ
อยากรู้ว่ามีไม่รู้เหมือนกัน
ตรงเขามันจะมีเหมือนเมื่อกี้มันมีนี่อยู่
เห็นมันลงสองตัวนะ
อ๋อนั่นไม่ใช่นี่หว่า
มันชุบกันได้เหรอหรือว่ายังไงอะ
โอ้ไปกด skill ไปเฉยเลยกูโอ้โห
เธอเหยียบเธอลองเหยียบวงสิ
เหยียบอันนี้นะบงชุบอะนะ ไปนะนะ มันยิงเธอป่ะนะ
บอท
อ๋อ เราลองเหยียบวงดูดิ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
มีอะไรที่มันดีกว่าเอเคไหมวะเอ้ยสกาไหมวะ ไม่เคยชอบสกาสักทีเลย
ไม่เห็นมีใครมาเลยนะ
ใจเย็นสิเธอ
นั่นปะ คนหรือบอทเมื่อกี้ที่ยิงอ่ะ
บอท
อาวุธอาวุธอาวุธ ขอฟาร์มหน่อยนะ โอ้ยวันนี้ ไปข้างบนได้เปรียบนะถ้ายืนข้างบนนะเนาะ
บางครั้งก็อาจจะเสียเปรียบ
มีคนอยู่ เห็นมันขึ้นชื่ออยู่นะที่ยิงอ่ะ แสดงว่าไม่ได้มีแต่บอทวันนี้
อย่าบอกว่า skill โอ้ skill love
อะไรอะ
I love skill นี้
<laughs> จะเก็บอันนี้มาเลยใช่ไหม
อืม
เก็บแล้วพร้อมใช้งาน ถ้ามาสองคนมันจะทำให้เร็วขึ้น
ไม่เกี่ยว
อ้าวไม่เกี่ยวเหรอ
อืม
คาถาเพลิงลูกไฟยักษ์
อ้าวเขาก็โดนด้วยเหรอเนี่ยไฟอะ เพื่อนกันเองก็โดนเหรอไฟที่เธอปล่อยอะ
ได้
โอ้โห
หาเก็บก่อน
เก็บได้ไหม
ได้
ทีนี้แหละมันก็จะเด่นละพวกเรา มีคนมาเอาพวกเราแน่ ในเดือนนี้นะครับผมยังมีผู้ที่เข้ามาดูและยังไม่ได้กดติดตามผมสูงถึง 59% เลยนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมนะครับผมกดติดตามผมให้ถึง 100,000 ซับไวๆด้วยนะครับ
ไปซื้อของเตรียมพร้อมไว้เลย
ที่ซ่อมโล่
ไป
แต่ไม่มีเกาะ
ได้เห็นไหม
airdrop ใช่ไหม
ข้างบนเหมือนจะมีตัวเอาของแล้วนะ
อ๋อใช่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  เห็นละเห็นละเห็นละแต่เหมือนมันเปิดแต่กล่องไว้ปะ
อือฮึใช่
ตัวมันต้องอยู่แถวๆนั้นแหละ น่าจะไปไม่ได้ไกลมากหรอกเผลอๆมันจะมาแถวๆนี้นี่แหละ เอาระวังเนี่ยไงนั่นไงขวาเอ้ยซ้ายซ้ายเธอ นั่นแหละ
ไปที่คลังแสง
ซ้ายมียิงซ้ายมียิงมา เอาตายแล้ว
ดาวอยู่
อ้าว มันตายไปแล้วเนี่ย
จะมาเอาของ
ล็อกคลังแสงแล้ว
ได้เลย มีเกาะนี่ว่า เอาละเอาละ
คาถาน้ำวิชากระสุนฉลามวารี
กระสุนวาลี ไป เสียงเครื่องบิน
ข้างบน ข้างบน
ใช่ข้างบนก็มี
บนน่าจะคนใช่
เอาเธอกระโดดอย่างนั้นได้แต่เขาไปไม่ได้แบบนั้นอะ มันไปไหนแล้ว
ลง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 ละ
ไม่ได้หลบอยู่ในบ้านเนาะ ได้ไหมได้ไหม
ไม่น่าได้อะ ได้ชุบตัวเอง
เฮ้ยกระสุนหมด
เจอเธอมานี่ตามเขามา
ได้ มันจะไม่ยิงเขาใช่ไหมเนี่ยโอเคหลบทันพอดี
อืม หนูรอดเหรอเดี๋ยวหนูไปเจอพี่ข้างบนนะ
หนีกันจนได้ มันหนีไปเลยใช่ไหม ไอ้นี่มันสายแอบเนี่ย โอ้ คนเต็มเลย
บอส เออ
ฮะ
จะล้อต่อหน้าต่อตาเขาเลยนะ
เมื่อกี้เขาไม่ได้ยิงนะ
โอ้โห เนี่ยอีตัวเนี้ยเนี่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 ย เนี่ยเนี่ยอีตัวนี้เนี่ย
ตัวไหนข้างบนเนี่ยเหรอ
แล้วนะ เอาเดี๋ยวนะ
โอ้ย เหี้ยมันปาระเบิดมา เดี๋ยวเขาไปเอาตัวหลังก่อน โอเค โอ้ปาระเบิดกูมาหากูทำหาป้ามึงดิ พ่อมึงรวยระเบิด โอ้ยหัวฟ้าอีกแกกูอย่างเบื่อเลยนะไอตัวเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย หลังก็เข้าเหรอ โอ้ มันกระตุกอะไรตอนนี้นะยิงเลยยิงเลยยิงเลยไอตัวนี้เหรอ ที่มันมาเอาเราเมื่อกี้ เอาละเอาละเดี๋ยวเขาต้องเตรียมชุบ
ขอบคุณนะ
ยิงมันเลย
วิชากระสุนฉลามวารี
มันอยู่ข้างบนนะ เอ้า
รถรถ
กระสุนหมด
skill cooldown อยู่
มันไปชุบเพื่อนมันแล้ว
มัน
ไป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 
มึงมาศพเก่ามึงก็ตายไอ้เหี้ยบอกเลย
มันต้องขึ้นไปพีคใช่ไหม
บอกว่า
งั้นเราเข้าวง
นั่นไงสลิงไงเห็นไหมนะ
อ๋อ ทำไมเขาไม่เห็นมันวะ มันลงไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปชุบแล้ว
เซ็งว่ะมันยิงไม่ตายว่ะ ตู้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อย่าเพิ่งไป
ไม่ต้องไปเหรอ โอเค
ปล่อยมัน
แต่มันเห็นเราอยู่แล้วเนาะยังไงก็สบายสบายมันมาเอาเราอยู่แล้ว
ไม่มีว่ะ โอ้ยกระตุกอะไรเนี่ย
ขนาดของเขายังกระตุกเลย
โทรศัพท์ร้อนนี่หว่า
โอ้ยมันเงียบจังวะ หายนะไอเด็กเวน แต่มันเห็นเราอยู่แล้ว นั่นปะ ข้างในวงนั้นปะ
วิชากระสุนฉลามวารี
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่มันนี่
อย่าหัวร้อน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง ด้านล่างด้านล่าง ไง
ใจมาดิ ขยับมาข้าง
เฮ้ย เฮ้ย โดนหัวโดนหัวโดนหัว
วิชากระสุนฉลามวารี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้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 
เธอเขาก็บอกอยู่
ขอโทษ เขาก็พยายามหลบแล้วแต่มันต้องหลบสองตัวไงเขาเลยต้องหลบไปข้างหลังเกิน
ฉลามวารี
ยิงมันนั่นแหละ ตาย มาแล้วแล้วหลัง
คาถาน้ำวิชากระสุนฉลามวารี
โอ้โห มีทั้งคู่เลยนะไอ้อันนั้นนะ เออแอคมาเลยมาเลย อะไรเยี่ยมโอ้เธอเก็บไป12
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's